ตอนนี้เราหลุดมาอยู่ในโลกของไดโนเสาร์ครับทุกคน
อุ้ยดูสิ
ไม่น่าเชื่อเลยอะขับรถอยู่ดีก็เจอควันเจอควันแล้วก็วาร์ปมาที่นี่เฉยเลยอะ ดูดิ โอ้ ไดโนเสาร์คอยาว นี่เราจะไป ผจญภัยในโลกของไดโนเสาร์เหรอบีม
ได้เดี๋ยว
ใช่
ใช่ป่ะ อันนี้ไม่ใช่ลอดใต้ท้องช้างนะนี่ใต้ท้องไดโนเสาร์ โอ้
ไดโนเสาร์ก็ไม่เห็นเราแล้ว
อลังการมากเลยครับ อุ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้มันคอยาวมากเลยทุกคน ดูดิ โอ้ ตัวนี้มีหนามครับ อะไรอะ
ไดโนเสาร์ต้น
ระวังไดโนเสาร์กัดนะ อ่าตกน้ำนะ ทำอะไร จับลิ้นไดโนเสาร์เหรอ ไหนขอสัมผัสลิ้นไดโนเสาร์หน่อยครับลิ้นไดโนเสาร์นิ่มไหม
ไม่นิ่มครับเป็นปูน
แข็ง
หุย มีลาวาด้วยอะดูดิทุกคน
ลาวาภูเขาไฟไหลออกมาเป็นน้ำ
ใช่
ดูตัวนี้ที่ตัวนี้น่ากลัวสีเขียวอะ
อุ้ย กิ้งกา
กระป๋อม
ไดโนเสาร์อะไรครับบีม
ไดโนเสาร์กระป๋อม
กระปอมเหรอใช่เหรอ อุ้ยแม่หายไปไหนอะ แม่โดนไดโนเสาร์กินไปแล้วมั้งบีม แม่หาย จริงๆอุ้ยได้ยินเสียงแม่ป่ะ ไปดูดิ แม่อยู่ไหนเนี่ย แม่โดนไดโนเสาร์จับไปเป็นตัวประกันครับทุกคน
โอ้ยเล็บแหลมมากเลย
บีมไปช่วยแม่เร็ว ไปดึงแม่ออกมาจากไดโนเสาร์ เสร็จแล้วบีมก็หงายท้องตกน้ำเฉย
อ่ะให้ตกจริง
พูดเล่น เราจะไปทางไหนดีอะแม่บี เราจะเราจะข้ามภูเขาไปหรือเราจะเดินผ่านน้ำตก มีทางเดินสองทางครับ
จะล้อมใต้ท้องเข้าไปนะ
จริงเหรอ
เพราะว่าแม่ถ้าเดินตก
มีทางเปล่าไป survey ไป survey
โอ้
<laughs> บีมก็ค่อยๆรอดดิแม่ยังรอดได้เลยบีมทำไมจะรอดไม่ได้ โอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยครับ อุ้ยทุกคนดูภูเขาไฟลาวาสิเนี่ย โอ้ลงไปนี่ละลายเลยนะร้อนมากจะบอกให้ โอ้ยบีมไดโนเสาร์จะกัดแม่บีแล้วไปช่วยเร็ว ไปดึงแม่ออกมา แต่ความจริงต้องให้ไดโนเสาร์กินแม่บีไปนะเพราะว่าอุดมไปด้วยโปรตีนและไขมัน
กินแล้วอิ่มไปอาทิตย์หนึ่งอะ
เราต้องลอดใต้ท้องไดโนเสาร์เพื่อความเป็นสิริมงคลป่ะ เอออ่ะอันนั้นมันอันนั้นมันห่างไดโนเสาร์แล้วต้องทางนี้ <laughs> ลอดท้องไดโนเสาร์เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
อุ้ยพี่ได้ยินเสียงไดโนเสาร์
จริงเหรอไม่เสียงวัว นี่วัวอยู่นี่ เลี้ยงวัว้
โอ เอาเหมือนอะ
วิ เราจะไปยังไงเนี่ยทุกคนเรารีบข้ามลำธารนี้ไปหนีไดโนเสาร์กันทุกคน ระวังล่วงนะระวังล่วงนะ อ้าวเปียกน้ำแล้วลงน้ำทำไมทำไมไม่ไปก้อนที่แม่ไปอ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับแม่บีเกิดอะไรขึ้น
เขากินบีมไปแล้ว
อุ้ย ตัวตัวนี้เข่าแหลมมากเลยอะ
ไม่กินเนื้อเหรอ
นี่ร้านนี้เขาอยู่ติดถนนเลยนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โกเซมคอฟฟี่นะครับหัวหินนะ ประจวบคีรีขันธ์นี่คาเฟ่เขาสวยมากเลยอะที่สำคัญมีไดโนเสาร์ให้ดูด้วยนะ ในส่วนของคาเฟ่นะครับ เปิดเก้าโมงถึงห้าโมงเย็น
ก็เอาอันนี้ได้ไหมอ่ะ
ทุกๆแก้วบริจาคยี่สิบบาทให้น้ำท่วมที่เชียงรายด้วย
ช็อกโกแลต
อันนี้อันนี้อันนี้โคโค่
ซื้อช็อกโกแลต เอา
เฮ้ยบีมอันนี้ก็น่าอร่อยสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตเค้ก
เค้กเอาอันไหนดี
เอเค้กกับเค้กช็อกโกแลตนี้
นี่เขาเอานี้ ช็อกโกแลตเค้กกับเอแคร์
น้ำเหรอ
เฮ้ยพนักงานมาส่งแล้ว
ใช่ นี่
พนักงานเอาอาหารมาส่งแล้วเมนูอะไรนะครับแม่บีอันนี้
โคโค่นัทมัทฉะ
เออสวยเนี่ยอันนี้บีมแน่นอน
อันนั้นชาไทย
ชาเย็นเนี่ยบีมตั้ง
<laughs> บีมชอบ
ต้องคนมาคนมา
คน เดี๋ยวลองดูแบบไม่คน
ขนมอะไรครับเนี่ย
ชูครีม
เอแคร์
อ่าเขาเรียกชูครีมครีม
เหรอ แล้วก็เค้กช็อกโกแลต
ดูสิ ลองจิ้มข้างล่างดู
อ่าจิ้มสิ ข้างล่างเป็นไร
น่าจะเป็นน้ำมะพร้าว
อ่ะสีน้ำเงินเลยเหรอ แบบยังไม่คนใช่ไหม อะไร
มะพร้าวย้อมสี
มะพร้าวหอม
จริงดิ
อืมอร่อยดี
อร่อยฮะ อร่อยป่ะบี
อร่อยมาก
อ่าอร่อยมาก
เหมือนของอเมซอนเลยอะ
อะไรนะ
เหมือนของอเมซอนเลยอะ
คาเฟ่เมซอนนะ
อ่า
อืม
เด็กมัวแต่ม้วนอยู่แม่กินอันนี้ก่อนเลย
กินเลย เค้กช็อกโกแลต
ขนมสู้ตาย
เข้มข้นปะ โอ้แสดงที่นี่อาหารอร่อยทุกอย่างนะ
ขนมอร่อย
อืม เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับแม่บี
เราอยู่ที่สระน้ำอโนดาต
วิ ไดโนเสาร์ตัวนี้เขาเล่นกล้ามหรือเปล่า ทำไมเขามีกล้ามด้วยครับทุกคน
บีมบีมระวังทีเล็กนะ
วิฝั่งตรงข้ามก็มี
ทีเล็กอะไรแรปเตอร์
อ๋ออันนี้ raptor อ๋อ raptor ใช่
แรปเตอร์ไดโนเสาร์
raptor
เขารอกินปลาหรือเปล่าเนี่ยเห็นป่ะมีปลาคาร์ฟอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่ เขาอาจจะกินปลาเป็นอาหารครับตรงนี้ ตอนนี้เราต้องรีบกลับบ้านก่อนไปไม่งั้นไดโนเสาร์กินเราแน่ไปเร็ว
เขาจะบินมาจิกเราแล้ว
<laughs> ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ่อบัวแล้วเดี๋ยวให้แม่บีโชว์ไปยืนบนใบบัว
ตกไหมครับ
เดี๋ยวไปเอง
นี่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 อันนี้คือพอเขาแก่แล้วอ่ะใบเขาก็หายไป
อ๋อ
เหลือแต่ก้าน
ใช่ถ้ายังสมบูรณ์อยู่เป็นเหมือนอันนู้น
ใช่
เนี่ยที่เห็นน่ะบางที่อ่ะเขาเอาแผ่นอ่ะไปวางก่อนแล้วก็ขึ้นไปยืนได้เลย
หนอนแท้หรือเปล่า
ก็อาจจะยืนได้นะเพราะว่าดูแกนเขาดิใหญ่อะเนาะ
เหรอ
หนอนแท้หรือเปล่า
โอ้ใบเขามีหนามๆด้วยนะ
ใช่
เห็นมาก
ทิ่มเอานะเร็วรีบข้ามลำธารมาเร็ว เราต้องรีบออกไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุด
จะมีจระเข้โดดขึ้นมางับเราว่าบีม
<laughs> ถ้ามีจระเข้โดดขึ้นมางับนี่ตัวใครตัวมันเลยนะ ก่อนกลับบ้านนะครับเราแวะกินข้าวกันที่ร้านสิริกัญญาซีฟู้ดนะครับ ระหว่างรออาหารครับมีแตงโม มีแตงโมมาให้เรา อุ้ยน่ากินมากเลยครับทะเลลวกจิ้ม
อันน้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มทะเลซีฟู้ด นี่ใครมาแนะนำโทรจองนะครับไม่งั้นจะรอนาน มีหอยเชลล์ด้วยนี่
ฮะหอยเชลล์
หอยเชลล์เออ
จริงเหรอ
จริง โอ
จิ้มเลยได้ไหม
้ เป็นไงจิ้มแซ่บอ่ะ เด็ดนะ จิ้ม หอยเชลล์หอยเชลล์ สดสดเด้งๆเมนูต่อไปครับ เนื้อปูก้อนผัดผงกะหรี่
ชอบเลยอะปูอะ เราต้องแกะแบบเนี้ย
ใช่ เนื้อก้อนๆเลย
แม่ชอบกินนะ กินกับข้าวจะอร่อย
ชิม ร้อนนะ อืม แซ่บไหม
ใช่ละ
อร่อยปะ ต้มยำทะเลน้ำข้นมาแล้วครับ
มาครับเอาไปบีมเดี๋ยวใส่ถ้วยให้
นี่นี่เด็กชอบกิน ร้อนๆเลยอ่ะเออระวังไฟนะ
อืม
ปลาหมึกที่นี้สดมากขอบอก เป็นไงเด็ดปะ สดไหมสดไหม บรรยากาศในร้านนะครับ
เดี๋ยวไปลองในรถก็ได้เอา
นี่
เดี๋ยวไปซื้อบอลแต่บ้าน
สดๆเลยครับแพปลาของตัวเองสุดยอด
ว่าเสียสีได้